สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Jack Creation Channel นะครับวันนี้เราจะมาต้มอะไรครับต้มไส้อ่อนกันนะครับผมวันนี้ อันนี้เรา มีอะไรใส่บ้างเนี่ย
อะ
มีอะไรใส่บ้าง
ไม่มีอะไรใส่
ครับอันนี้คือใส่อะไรอะไรไปแล้วบ้างครับเนี่ยครับต้มไส้อ่อนนะ ต้มไส้อ่อน
เออไส้อ่อน
ไส้อ่อนไส้อ่อน
ใส่ต้มให้มันเปื่อยก่อนแล้วก็เราก็เอาไปย่าง
เออ เออ
อ่าต้มเปาะทอดต้มให้มันนิ่มก่อน อันนี้ก็ใส่เครื่องดับคาว
อ๋อใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดเพื่อดับคาว
เออดับคาว
แล้วก็เอามาย่างอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
มีสองอย่างใช่ไหมที่เครื่องเทศใส่ตอนนี้
ใช่มีแค่นี้ใส่แค่นี้แหละ
อ่ะ ถ้างั้นเราไปรอดูตอนย่างแล้วกันนะครับเอา
อ่าเราดูเดี๋ยวเราดูจะย่างอีกทีนึงว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เอา กลับกลับกลับ
โอเค
ไม่ต้องไปที่ตลาดสด เหมือนมีแต่เหมือนมีตลาดสดส่วนตัวเลยครับตรงนี้ครับมันมีตลาดสดส่วนตัวมีผักมีอะไรครับตลาดสดส่วน
อันนี้ยัง
ก็ตอนนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะ
นุ่มแล้ว
นุ่มแล้วเปื่อยแล้วเราก็จะทำการย่างกันนะครับ
เออ
ลองลองดู
ครับลองดูครับนี่ก็นี่ก็จะมี
ครับมิ
เออแสดง
ตะแกรงนะครับ ตะแกรง
แสดงว่าพวกเราทำไม่เป็นกันเลยซื้อ
อืม
ซื้อมาแล้วก็หมักแล้วก็ย่างในเหนียวไม่ไหว
อืมหนักย่างอย่างเดียว
เหนียว
เคี้ยวเคี้ยวกันไม่ได้
อืม ครับต้องให้เชฟบิ๊กมานี่ครับนี่ครับ เรามาย่างดูว่า
เออแสดงว่าพวกเราทำไม่เป็นกันเนี่ย
ย่างดูว่าอืม
ซื้อมาหมักหมักหมักนี้เสร็จก็ย่างเลย
ยากเลย
เนี่ย
มันเหนียวพี่
อืม
เหนียว
มันเหนียว
กินไม่ได้เลยเคี้ยวเป็นชั่วโมงก็ไม่ขาดเลย
ใช่ใช่มันต้องต้มก่อน
เออ
อ่า
เราไม่รู้กันนะเรา
ต้มให้ ต้องให้มัน
อืม
ให้มันนุ่มก่อนพี่แต่อันนี้ไม่รู้นุ่มหรือยังเพราะว่ามันไม่เดือดเลย น่าต้องรอดูว่ามัน นุ่มไหมถ้าไม่นุ่มก็ ต้มต่อ อ่าต้มต่อ
ทำสับปะรดใส่โอ้ยอะไรนะอะไรนะมะละกอเนาะใส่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 
อืม
อือหือ
แล้วยางมันกัด
ครับอันนี้ก็หมักอย่างเดียวเลยปกติต้องใส่น้ำมันหอยน้ำตาล อ่า ซอสฝาเขียว น่าจะอร่อย ต้องหมัก
นี่ขนาดมดยังชอบเลย
รสดีเหรอ
อืม
อืม
อันนี้ ย่างรสดีอย่างเดียว ต้องรอดูว่า มันจะเป็น มันจะแสบบอ อ่าลองดูลองดู ย่างดูชิ้นหนึ่ง นู่นน้ำจิ้มหาน้ำจิ้มด้วย
ทานโมเหนียวก็โอเคนะทานโมเหนียว
นี่นี่แหละน้ำจิ้ม
นู่น
ซื้อมาจากตลาดครับนะครับนี่ครับ
อ๋อจะทำเองเหรอ
อ่า
น้ำจิ้มซื้อมาจากจากตลาดครับ
น้ำจิ้มซื้อเขา
นี่เรา
บะหมี่โคกตำ
อันนี้เรามาหมักเองครับซื้อมาหมักเองครับแล้วก็ไหม้ก็ตามระเบียบครับนี่ครับ
อ่า อ่า
ไหม้
มันมีมันก็อย่างนี้แหละ
มีมันอย่างเงี้ยอืม
อืมมันก็ไว้ตรงนี้ก่อน
อืม
เอา เจ้ามาซิมเบิ้ง คนไทยอ่ะ โอ้ยไฟมันแห้งเอา เอาลองเบิ้งเอา น่าจะเหนียวอยู่ครับ น่าจะเหนียวอยู่ เอา ถอดน้ำจิ้ม อ่า
เดี๋ยวกันน้ำจิ้มให้
อ่าซิม อืมเหนียวอยู่ ต้มจ้า
เขาบอกว่าเหนียวอยู่นะครับเหนียว
อืม
เหนียวอยู่นะใช่ไหมใช่ไหมเชฟเหนียวอยู่ใช่ไหม เหนียวอยู่เหนียวอยู่
ต้องมีประมาณครับสิบห้านาที
เหนียวอยู่เอา
อืม
รอให้มันสมบูรณ์แบบก่อนครับรอ
จากนั้นยังไง
ถ่ายตัวนี่ดิถ่ายกับข้าวดิ เออ
ต้มต่อครับให้มันนุ่ม
ต้มต่อให้มันนุ่มก่อน
อืม
เพราะมันยังเหนียวอยู่
ใบมะกรูด แล้วก็โหระพาเพื่อดับคาว
กับข้าว
ดับคาวก่อนแล้วก็เราจะเอามาต้มกัน มันจะ รสชาตินุ่ม กรอบนอกนุ่มใน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะ
อืม อืม เอา สิเบิ้ง
อ่ะมาชิมดู อืม
ชิมกับน้ำจิ้ม อืม
ขายหน่อย
ยังเหนียวอยู่
อืม มาชิมดูก่อนนะครับอืม
เหนียวอยู่แต่รับได้
อืม
นี่พี่หนึ่ง
อืม
เหนียวไหม
เอ้ยบ้าง
แต่รับได้นะ
อืม
นิดเดียวนิดเดียว
บ้าง อืม
ยังเหลืออีกนิดเดียว
อืมเอามือดีกว่าไหมอืม
ต้มต่อไหมล่ะ
ต้มต่อก็ได้
จะได้กินบ่นี่กู
อืม
ต้ม
อืม
ไม่ใช่
อืม
ถ้าต้มต่อนี่มันจะได้กินบ่
แซ่บนัวไม่กลัวใคร น้ำปลาร้าหม่ำจกมกเอาไม่ใช่
เจอ texture
อ่ะก็ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็
ได้เวลาแล้ว
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
อ่าได้ที่แล้วถึงเวลาแล้ว
อ่าได้ที่แล้ว อันนี้คือ
มีแต่มีแต่เสือหิวหมดแล้วตอนนี้ อ่า
ตอนนี้ตอนนี้คือเนื้อมัน
เหนียวไม่เหนียวไม่สนเลย
ตอนนี้
เนื้อมันจะนุ่มจะนุ่มหมดแล้วตอนนี้
นี่ครับ นุ่มนิดนึงแล้ว
นุ่มนิดหนึ่งแล้ว นุ่มนิดหนึ่งหรือเปล่า
นี่โอ้ยง่ายขึ้นมือเหมือนเมื่อกี้เลย
โอ้สับง่ายขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
อืม
แล้วก็ย่าง
เราก็ย่าง
อือหือ
เราต้องต้มก่อนดับกลิ่นคาวเหมือนตอนแรกต้มเนี่ย ต้มใส่ใบมะกรูด ตะไคร้
ใช่แล้ว
ดับดับกลิ่นคาวแล้วก็เอามาย่าง
อ่า
โดยเครื่องปรุงก็จะมีอะไรนะ
รู้สึกว่าจะหลายรอบแล้วนะ
รสดีรสดี
ย้ำใช่ไหมย้ำใช่ไหม
ย้ำย้ำ
รสดี อืม
อ่า
รสดีนี่สับง่ายแล้ว
รสดีอย่างเดียวตอนเนี้ยอ่าสับง่ายแล้ว
รสดีอย่างเดียวก็ได้นะครับรสดีแต่ว่าถ้าถ้าจะให้แบบ
อ่า
อ่าอร่อย ก็คือต้องมีอะไรบ้างน้ำมันหอย
น้ำมันหอยน้ำน้ำตาล
น้ำตาล
ฝาเขียวซอสฝาเขียว
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่เอ่อทุ่งน้อยปลายนาครับกระท่อมกระท่อมน้อยปลายนาเราไม่มี เครื่องมืออะไรเรามีแค่รสเดียวรสดีอย่างเดียวเราก็สามารถ ทำได้อยู่
น้ำมันหอยไม่มีเอาไข่หอยได้ไหม
อ่าไข่หอยก็ได้จ้ะ
นั่นนั่นนั่นสี
ไข่หอยเชอรี่แทน
อืมก็ให้ช่วยกัน
ได้ปะล่ะ เอาได้ปะล่ะโอ้ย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 
อืม อืมอันนี้ก็ หยดน้ำมันหยดย้อย
หนึ่งจุดย้อย
มันหยดย้อยจนลุกเป็นไฟแล้วร้อนแรงมากเลยอืม
ลูกบนไฟ อืม อ้าวมาซิม อืม
อันนี้ทำการออกก่อนครับเพราะว่า
ไฟแรง
ไฟแรงเหลือเกิน
อืม อาจจะไหม้เกิน พอพอดี
อ่ะคืนมาเหมือนเดิม ไฟได้ที่แล้วประมาณแค่นี้อืมพอดีแล้วอืม นี่ครับทำการย่าง
อืม
อันนี้เขาเรียก
ทำการย่าง
ก็เรียกว่าเมนูอะไรนะเมนูอะไร
ไส้ย่าง
ไส้
ไส้ย่าง
ไส้ย่าง
เออ
ไส้หมูย่าง
ใช่แล้ว
ใช่ไส้หมูย่างอ๋อนี่คือนี่เขาเรียกว่าเมนูไส้หมูย่าง
ย่างไส้เขาเรียกว่าย่างไส้
ย่างไส้
อืม
อืม
ขึ้นปกเลย
ย่างไส้
เออ
ก่อนที่จะย่างไส้แล้วก็มีวิธีการ คือการต้มดับคาวก่อน
ใช่แล้ว
ที่เหมือนข้างต้นมีตะไคร้ใบมะกรูด นี่นะครับหม้ออยู่ตรงนั้น ต้มก่อน
ต้มก่อน
แล้วก็มา หมักหมักด้วยใช่ไหม หรือว่าหมัก
จริงๆต้องหมักแต่ไม่หมักก็ได้เพราะว่าน้ำจิ้มเราเด็ด
หมักก่อน น้ำจิ้มมาเด็ดแล้ว
อ่าไม่หมักก็ได้
อ่า ตอนนี้ควันก่อนนะครับก็พักก่อนแป๊บนึงควันเยอะ ครับตอนนี้คือเป็นสูตรอะไรครับเนี่ย
สุดแต้จิ๋ว
สูตร สูตรตาเจียวเลยใช่ไหม
อืม
ไม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แอลกอฮอล์ที่ใส่ใส่แอลกอฮอล์
อ่าใส่แอลกอฮอล์เลย
อ่า
มันมันจะกินได้ได้หรือเปล่าเนี่ย กินไม่ได้ต้องยกออกก่อนครับ
ใช่ใส่มันแรงเกิน แต่เชื่อเถอะ ไม่รู้แซ่บแน่นอน
เกรียมเลยครับเกรียมเกรียมเลยครับ
เยี่ยม ใช่แล้ว
เมื่อกี้เกรียมเลยครับ เอาต่อเอาต่อ
ต่อครับ
เอาต่อ
มันเป็นปกติแค่ย่างไส้ อย่างนี้แหละ โอ้ยนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
เออ
นิดเดียวคือคือจะไหม้หมดแล้วใช่ไหม
ไม่นิดเดียว เชื่อมือเอ้า ไม่นิดนึงก็ไม่เป็นไง
เชฟ เชฟมาเองกับมือครับเชฟจากกรุงเทพครับแดนกรุงเทพเชฟบิ๊กนะครับเชฟบิ๊กมาเองเขา
เอาชิมเบิ้ง เสือ
เอาครับ ชิมดูว่ารสชาติ
ชิมเยอะจน
<laughs> โอ้กล้องมันชัดดีเนาะ
อือหือ
เนาะ
อร่อยอร่อย
ชัดเจ๋วเลยว่ะ
เพราะมันอร่อยกล่องอย่างดีพี่ แปดสิบล้านพิกเซล
อืม แปดสิบล้านเลย
นะครับนี่ก็ได้ที่แล้วครับนี่ครับ
เสือ
เอ้า
ไปไฟหน่อย